จืดจืดจางห่วงนางไม่หาย ทิ้งให้ควรคิด
สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิตเคยนำเสนอเรื่องบ้านแห่งไหม ของสมรรถ คุ้มสุวรรณ สถานที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ผ้าทอเชิงอนุรักษ์ ที่นี่มีกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตผ้าไหมไทยในครัวเรือน วัฒนธรรมประเพณีอีสาน ดนตรีและกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ ล้วนมีคุณค่าต่อสังคม เมื่อสบโอกาส ภาพชีวิตจึงได้กลับมาเยี่ยมเยียน บ้านแห่งไหมอีกครั้ง
จากเมื่อครั้งก่อนที่ผมเคยมาถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านแห่งไหมนี่ก็คือ ตอนนั้นพี่สมรรถพูดถึงเรื่องว่าบ้านแห่งไหมเนี่ย มีประวัติความเป็นมายังไง เริ่มจากเป็นสุมนไหมไทยจนมาถึงตกทอดมาถึงรุ่นพี่สมรรถ มาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านแห่งไหมเนี่ย ผมอยากให้พี่สมรรถ สรุปกับคุณผู้ชม อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าบ้านแห่งไหมนี่คืออะไรกันแน่ครับผม
คือด้วยความตั้งใจนะครับบ้านแห่งไหมเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการสืบสาน ตำนาน อย่างที่ผมใช้สร้อยของผมไว้ก็คือสืบสานตำนานผ้าทอโคราช ก็มันจะนำเสนอหมายความว่า ในเรื่องราวของผ้าโคราช มันเป็นยังไงมายังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่านอกจากนำเสนอแล้วเนี่ยก็อยากให้มีกิจกรรม อยากดึงเพื่อนมาร่วมมาทอผ้า ชวนเด็กมาทอผ้าผมมองเป็นทางด้านวิถีนะครับวิถีซะมากกว่าการที่จะมาซื้อผ้าขายผ้าทำผ้า ในทางธุรกิจอะไรอย่างเต็มที่อย่างนั้นคือมองในภาคกิจกรรมด้วยเพราะ ว่าจะได้มีคนที่เข้ามาร่วมกันอนุรักษ์ช่วยกันมาทอผ้าด้วยกันแล้วก็เน้นในการทอผ้าแบบมีความสุขเป็นการเบื้องต้น ถ้าจะคนไหนจะเก่งจะ เรียนรู้ลงไปลึกๆจะเป็นศิลปินทอผ้าที่ดีงามต่อไปก็ว่ากันไปต่อ
หนอนไหมใจกล้า เกิดมา บนโลกกว้างใหญ่ หนอนไหมใจสดใส ชักใยจนกลายเป็นดักแด้ หนอนไหมไทยแท้ กินจนตัวอิ่มแปร่แล้วหลับไป กลายเป็นผีเสื้อ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ เหลือไว้แต่ใย นำไปใช้งาน คุณยายสาว ผู้คิดค้นวิธีการนำไปใช้งานจนเกิดเป็นตำนานผ้าทอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  อู วาอู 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 วาอูชาบิดาดา คุณยายสาว ผู้คิดค้นวิธีการนำไปใช้งานจนเกิดเป็นตำนานผ้าทอ แล้วคุณรู้ไหม คุณยายสาวยังคงเฝ้ารอ คอยผู้มาสานต่อ จนเกิดเป็นตำนานรุ่นใหม่ จนเกิดเป็น ตำนานผ้าไหมไทย ไหมใจกล้า หนอนไหมใจกล้า หนอนไหมใจกล้า ลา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  ไหมใจกล้า
เข้ามาในบ้านแห่งใหม่แล้วผมรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
ฮ่าฮ่า
เป็นธรรมชาติที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มีดินมีไก่มีเสียง
ใช่ เออ
นกร้องมีอะไรเงี้ย
แล้วมันอยู่กลางเมืองด้วยนะตอนนี้ถือว่าอยู่ในเมืองอยู่ในอำเภอเมืองซึ่งเราก็คิดว่าโอ้ตรงนี้มันน่าจะมีคุณประโยชน์นะ ในการที่จะ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็การเข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมหรือมาเข้ามาได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
แล้วกิจกรรมที่ผ่านมานี่ก็คือเด็กๆเขามี feedback ไงบ้างครับผม
จากที่ดูนะตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยอย่างเด็กครูเจี๊ยบเอ่ยบ้าง เด็กด้อยโอกาสที่ทางข้างทางรถไฟอะไรเนี่ยซึ่งเราก็ให้ความรักกับเขานะ ดูสังเกตมาถึงก็นึกถึง ลุงหมัด ถามหากีตาร์ที่มีก็ไปวิ่งหาบอกว่ากีตาร์ผมอยู่ไหน ซึ่งเราก็ มันก็มันดีนะเด็กก็มีความรู้สึกผูกพันกับที่นี่แล้วก็ ที่นี่แบบวิ่งเล่นได้ มา อยากจะทำอะไรคือความเป็นเด็กเนี่ยเราก็เห็นว่าให้มันมีความเป็นอิสระด้วยอยากจะทำให้มันยั่งยืนต่อไปอยู่ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะทำเรื่องของธุรกิจก็ทำไปในเพื่อในส่วนของครอบครัวก็ทำก็ต้องแยกออกนะ
อืม
ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
กิจกรรมในบ้านแห่งไหม ยังคงขับเคลื่อน เช่นวันนี้ กับโครงการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต สำหรับเด็กด้อยโอกาส ผมเห็นเด็กๆมากมายมีความสุข มีรอยยิ้มที่นี่
หนูชอบในการที่เล่านิทานกับโยคะค่ะ แล้วก็ ทอผ้าไหม
จะช่วยสืบทอด มรดกของชาวบ้านภูมิปัญญาไทยต่อไปครับ
สนุกค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุดวันนี้เลยที่มาเนี่ย
มีคนตาบอดเล่นเพลงให้ฟังค่ะ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ภาพที่เราจะมีได้ ห่วงทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนกายตลอดไป
วันนี้ก็ตั้งใจมีกิจกรรม มีมโหรีโคราช มีผ้าทอ แล้วก็มีนิทาน ให้เด็กๆมาร่วมงานกันเนี่ยมีความได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลายๆกิจกรรมด้วยกันแล้วก็มีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อฝึกความเป็นอยู่ด้วยตนเองให้ได้
เราจะเชิญมาข้างหน้าเพื่อมีกิจกรรมเข้าจังหวะจะแน่นอกหรือแน่นใจอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะคะพร้อมนะ พร้อมนะอาจารย์จะนับ1 ถึง 3แล้วเริ่มนะคะ1 2 3อ่ะคราวนี้ฟังอาจารย์มองมาที่อาจารย์คนเดียวนะพี่เป่าให้ฟังหน่อยปีใน
ได้วิถีชีวิตแบบไทยๆดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะท่านได้ข่าวว่าตรงนี้มีเหมาะสมมากเลยหนูก็เลยระบุดิ่งมาตรงนี้เลยอะค่ะค่ะเด็กก็สนใจเยอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
การทอผ้านี่เด็กในเมืองนะจะไม่ค่อยเจอนะคะเห็นแล้วเขาก็เพลิดเพลินดีนะคะแล้วก็การสอนรำไทยนะคะแล้วก็ การทำขนมครกอะไรอย่างนี้นะคะหลากหลายค่ะก็ดีมากเลยค่ะ
เอกลักษณ์ของมโหรีนี่ มันคือว่า ยุคนั้นเขานิยมชมชอบว่าถ้าใคร มีงานมีบุญหรือมีบุญอะไรเนี่ยมีมโหรีไปเสพงานอย่างเงี้ย รู้สึกว่า เป็นสิริมงคลมาก
คำว่าเสพงานในที่นี้หมายถึงเฉลิมฉลองนะฮะ
ฉลองแหละ
อ่า
พอเพลงรำวงขึ้นเขาก็พวก
มโหรีนี่เป็นพื้นบ้าน
ที่ไปช่วยงานเนี่ย
ครับครับ
เขาจะออกมาเต้นมาลำกันสนุกสนานกันมีเหล้าสาโทกินกันอย่างนี้โอ้โหแต่ก่อนเนี่ย
ไอ้ดีชอบเลย
มันดี
ไอ้ดี
เราตบกองขึ้นมาปึ้ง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 นี่โอ้โห
ก็คือว่าวันนี้จะมี ครูเพลงมาแล้วก็ผมก็สนใจในเรื่อง ของมโหรีอยู่แล้วครับว่ามัน เกี่ยวกับอะไรยังไงผมซึ่งผมเป็นคนเล่นดนตรีเหมือนกันแต่ว่าเป็นดนตรี เขาเรียกว่าเป็นสมัยนี้ครับดนตรีสากลหน่อย
แล้วเราพอมาลองดูแล้วมันเป็นไงครับวันนี้
สนุกสนุกดีครับ ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ตกทอดกันมาเลยครับสมัยนี้มันจะไม่มีคนเล่นแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่น เครื่องดนตรีสากลแล้วก็ตามฝรั่งอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า ของพวกนี้มันจะหายไปผมเลยสนใจที่จะมาดูครับ
ใช่ความจริงไอ้ concept ของมโหรีโคราชนี่ก็ยังอยู่นะถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นในจังหวะใหม่ๆหรือว่ากับร่วมกับเครื่องดนตรียุคใหม่ๆเนี่ย
กับเครื่องดนตรียุคใหม่ๆมันก็น่าจะทำได้ผมว่าเพราะว่าเครื่องดนตรีอ่ะมันเป็นภาษาโน้ตดนตรีมันเป็นภาษาเดียวกันทั่วโลก
คืออย่างที่คุณยอดพูดมาก็คือว่า มโหรีโคราชนี่ก็คือไว้เล่นในงานรื่นเริงหรือว่างานเฉลิมฉลองอะไรเงี้ย ถ้ามีการร่วมกับเครื่องดนตรียุคใหม่ๆนี่ก็คือมันก็ยังตอบโจทย์ได้นี่ครับเพราะว่าเราทำเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
ใช่ตอบโจทย์ได้ เพราะว่า อย่างเครื่องดนตรีหลายชนิดที่เป็น วงดนตรีไทยหรือวงดนตรีแม้แต่วงดนตรีอีสานอย่างแคนอย่างโหวดอย่าง พิณอะไรเงี้ยมันยังสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ ผมว่ามโหรีโคราชเนี่ย ไม่น่าจะยากหรอก
เอออันนี้แหละอยากรู้
มโหรีแต่ละหมู่นี่
อืม
ไม่เหมือนกันเพลงไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม แม้แต่โคราชเองก็อาจจะมีหลายวงหลายพวกเหมือนกันนี่
ครับ
เพราะผมสงสัยไงคำว่ามโหรีเนี่ยผมเคยรู้จักแต่ว่าภาคกลางเขามีมโหรี
ไห
แต่ผมไม่เคยรู้ว่ามันมีมโหรีโคราชด้วยผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละ
ท่านผอ.นะครับแล้วก็ทีมงานของคณะทำงาน มโหรีสืบต่อผ้าทอโคราช แล้วก็ เพื่อนๆที่มาร่วมงานครูดาครูวี คุณภูวิทย์ น้าเลื่อน ทำกบนะฮะ แล้วก็มีคุณลุงซึ่ง ลุงยอดที่เล่นดนตรีพื้นบ้านเราน่ะ มีจ้อยมีตู่มีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆทุกคนแล้วก็น้องๆทั้งบอยทั้งอะไรทุกคนด้วยครับขอบคุณด้วย ก็ขอบคุณด้วยนะณที่นี้โดยที่เพราะว่า มันก็เหมือนมีพันธมิตรมีเพื่อนที่เข้ามา แล้วก็คนเหล่านี้มีคุณภาพทั้งนั้น คือมีคุณภาพคือคนรุ่นครู ก็เลยดีใจว่า งานเนี่ยไม่หนักใจกับงานตรงนั้น
แล้วงานต่อๆไปนี่ก็คือพี่สมรรถคิดว่ามันจะยังแบบว่าเหมือนเดิมได้ไหมครับหมายถึงว่าคงความคึกคักหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมายแบบนี้ได้ไหมครับ
ก็ต้องทำความพร้อมในพื้นที่แล้วก็ให้พื้นที่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นงานหนักหน่อยเพราะว่าพื้นที่อยู่ประมาณ3งานเนี่ยก็ถ้าเกิดจะทำให้เรียบร้อยเลยทีเดียวมัน ก็เหนื่อยฮะ ก็ไม่มีใครก็ทำเอง อะไรประมาณนี้ส่วนพื้นที่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เราก็ต้องทำ ส่วนที่การให้เพื่อนเข้ามาร่วมเนี่ย อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมองว่าอ๋อในพื้นที่เขาจะมาช่วยกันคิดช่วยกัน จะเอาตรงไหนมุมไหนอะไรยังไงก็ถือว่า ไปได้ดีขึ้นเยอะฮะ
ถ้า เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย เราคิดมาก อย่างสมมุติว่าเขาเปิดเพลงมา เข้าหูเราอย่างเงี้ยมันเนี่ยเราก็ลืมสิ่งที่เราคิดอยู่นะร้ายๆเนี่ยหายไปแล้ว เราฟังเพลงแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
จากที่ฟัง แม่เดดี้ครูยอด จ้อย แล้วก็ได้ที่เข้ามาร่วมงานกัน ที่นี่ณบ้านแห่งไหมเนี่ย จริงๆหนึ่งเราก็หายเหงานะ ไอ้ความเหงาเนี่ยมันเกิดได้ทุกคนน่ะไอ้ความรู้สึกที่มันแบบ มันขาดไปก็มีบางครั้งมันต้องการเพื่อนบ้างอะไรบ้าง อันนี้ยิ่งคิดในสิ่งที่จะทำดำเนินต่อไปเนี่ยเพื่อจะอนุรักษ์ สิ่งเก่าๆให้มันยั่งยืนไม่ได้ โทษที
เป็นไรครับพี่
มันยาก ทำยาก ไม่มีเพื่อนทำไม่ได้ วัฒนธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องของคนคนเดียว วัฒนธรรมเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของความ อยู่ร่วมกัน ความพัฒนาจิตใจความเอื้ออาทรต่อกัน ความดำรงไปให้มันมีความสุข ในภาวะจิตใจซึ่ง ผม แบบอัดอั้นนะความรู้สึกที่พยายามจะทำเนี่ยนะ ถึงบอกว่าการนำไปสู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่ได้เนี่ยจริงๆผมก็ไม่อยากซีเรียสกับมันนะ แต่ว่า ก็ภูมิใจครับภูมิใจที่ได้ทำ ก็อยากทำออกไป แต่ว่ามันไม่ใช่ทำแล้วมันจบแค่วันเดียวอ่ะมันไม่ได้ทำมันจบไปเฉยๆอยากทำแล้วมันต่อเนื่องไปได้ นี่คือสิ่งที่ดำรงอยู่
จากธุรกิจทอผ้าไหม มรดกจากแม่สู่ลูก สมรรถ คุ้มสุวรรณ ได้ก่อตั้งบ้านแห่งไหม ลานกิจกรรมสำหรับเยาวชนเพื่ออนุรักษ์และแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม ส่งต่อจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ เสมือนมรดกจากแม่สู่ลูก ภาพชีวิตขอเป็นกำลังใจ ต่อเจตนารมณ์อันแน่วแน่ สวัสดีครับ
ถ้าไม่พาลงมันจะหาบ่อนลงไม่ได้ ต้องพาลง เออ
หาลงสักหน่อยใช่ไหม
หาที่ลงยาก
มันหาที่ลงยาก